เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเห็นรถยนต์นะครับในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ Mercedes-Benz ได้ครบทุกรุ่นเลยและนี่คือครั้งแรกของชุดแต่งแบบอวกาศกับรถยนต์
อืม ต้องเริ่มต้น
เอส ยู วี แบบนี้ด้วย
นี่นะครับ ถ้าใครมาบูธนี้นะ
ครับ
ต้องแวะมาชมคันนี้ให้ได้และมาคุยกับเขามา
ใช่ครับ ครับแน่นอนฮะนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้เป็นเจ้าของ E-Class ในราคาที่ถูกในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับโซลถเนี่ยแอบกระซิบนะครับแอบกระซิบคุณผู้ชมด้วย
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เพจจะพาเพื่อนๆครับ มาอยู่ในงาน motorExpo อีกครั้งหนึ่ง แต่เราจะมาอยู่ในบูธของทาง Mercedes-Benz นะครับ วันนี้จะพาทุกคนครับไปชมรุ่นที่น่าสนใจรายละเอียดที่น่าสนใจสำหรับรถเด่นของเขานะครับ จะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
และมาถึงคันแรกนะครับที่น่าสนใจที่ใครก็ตามนะครับที่มาในงาน motorExpo และมาบูธ Mercedes-Benz นะครับก็ต้องแวะมาและนี่ครับพระเอกของเราอีกหนึ่งคัน
ครับ
Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเปลี่ยน เอ เอ็ม จี Line
ใช่ครับ
มันมันแตกยอดยังไงครับน้องกาย
คือต้องมองว่าเดิมทีเนี่ยเขาเป็นอวังกาศ
อ่า
ทีนี้เนี่ยลูกค้าเรียกร้องมากๆอยากได้เครื่องดีเซลแล้วผสมความสปอร์ตเข้าไปด้วยเราก็เลยนี่เลยฮะจัดให้ตามคำขอ
ครับผม จัดออกมา อันนี้ต้องบอกว่าเปิดตัว
ที่นี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับเมื่อกี้นี้มีเห็นคนมาชมแล้วก็คนมาสนใจตัวดีเซลเพราะคนถามหาดีเซลจากเบนซ์
ใช่ครับพี่เอ ใช่ครับ ครับ ครับผม
เยอะมากๆมาแล้ว
ถูกต้องครับ
แต่ว่าการทำงานของตัวรถคันนี้มันเหมือน ซี สองสองศูนย์ ดี ปกติไหม
เหมือนเดิมทุกอย่างครับเพราะว่าตัว ซี สองศูนย์ ดี เนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยดูจากงานเขาเรียกว่างานแถลงข่าวผลประกอบการบริษัทรวมถึงทิศทางของบริษัทที่ผ่านมานะครับของระดับ
ครับ
global ทางประธานบริษัทได้แจ้งว่า C-Class คือรถที่เป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกว่าเรากำลังไปสู่โลกอนาคตปี สองพันสามสิบ แบบ carbon neutral เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ของ C-Class เนี่ยจะไม่มีสันดาปในล้วนเพียวๆเหลืออีกแล้ว
อ้าวมันไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์สี่อะไรนะ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยของ C-Class ก็จะมีเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์แบบสันดาปในนั่นแหละฮะแต่จะมีระบบเขาเรียกไฟฟ้าเข้ามาช่วยในแต่ละส่วน
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างคันที่ข้างๆเรานี่เลยนะครับเป็นรหัสเครื่องยนต์
อ่า
โอ เอ็ม หกห้าสี่ เอ็ม ซึ่งจะมีเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Mild Hybrid
อ่า
แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์เอาไว้ช่วยนะครับในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นเราเอ่อขับขี่ความเร็วคงที่นะครับแล้วก็ถอนเท้าจากคันเร่งเนี่ย รอบเครื่องยนต์สามารถที่จะตัดเป็น idle หรือเป็น engine off ได้เลย
ว้าวนะครับ
ครับ
และจอดตอนรถติดล่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ติดเนี่ยนะครับ เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยก็จะมีการเออสั่นเมื่อเครื่องยนต์เขาทำงานใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยช่วยให้รถออกตัวไปก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยติดเครื่องยนต์ทำให้ smooth มากยิ่งขึ้น
โอ้โห คราวนี้เท่ากับว่า Mercedes-Benz ก็จะมี
ครับ
Mild Hybrid แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้โบขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้บอกว่ามี
ใช่ครับ
Mild Hybrid อะไรไม่ได้แสดงออกมาอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เพื่อนๆทุกคนจะได้เข้าใจแล้วนะครับว่าตัว ซี สอง สองศูนย์
ครับ
ดี รุ่นใหม่ของเขาอันนี้ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย
ครับ
มี Mild Hybrid มาด้วย
ใช่ครับ
และจะเริ่มมาอีกรุ่นของ segment
ก็ในอนาคตต่อไปจากนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อกลุ่มในเครื่องยนต์ที่เป็นเอ่อ สี่สิบโวลต์นะครับหรือไอ
ครับ
เอส จี สอง ทั้งหมดแล้วครับ
โอเค อ่ะ เรามาดูภายนอกกันสักหน่อย
อ่าครับเชิญเลยครับพี่เอ๋
ไฟหน้าเราก็คงไม่ต้องพูดนะ เพราะว่ามันเป็น แอล อี ดี High Performance อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
มันก็ไม่มีอะไร คือต้องบอกว่าตัว C-Class เองเนี่ย มันก็ออกมา
ครับ
หน้าใหม่เนี่ยมันออกมานาน นานไหมต้องบอกว่าตั้งแต่ปี
อ่า ก็ประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
แต่ถ้ามองตรงนี้นะครับ ถ้าพี่เอ๋คุ้นเคยกับเจ้า ซี สามห้าศูนย์ อี
อ่ะ
ตัว Plug-in Hybrid เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราหยิบยก
ครับผม
character ความสปอร์ตของเขามาใส่ไว้ในรุ่นดีเซลเลย ไม่ว่าจะเป็น bumper ฮะล้อแม็กต่างๆ ตัวนี้
ก็เป็นตัว
ดีไซน์ที่ยกมาจากตัว Plug-in เลย
เอ เอ็ม จี
ใช่ครับถูกต้องแล้วก็เป็นแบบ
ใช่ไหม นี่
Aero Design นะครับ พร้อมเอ่อสี Thermalite Grey นะฮะแล้วก็ตัวเอ่อช่วงล่างเนี่ย
นะฮะ
ถ้าเทียบกับตัวอวังกาศก็จะมีการปรับตัวรถให้เตี้ยลงประมาณ สิบห้ามิลลิเมตรเพื่อเพิ่มความสวยงามด้วย
โห
ครับจะสังเกตโปรไฟล์เขาจะแบบว่าเนี้ยบมากๆฮะ
เฮ้ย แต่ก่อนต้องแอบเมาส์ดีเซลเหมือนลูกเมียน้อยนะ ตอนนี้
อะไรประมาณนั้น
เออ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย เจ๋งครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆครับ มาดูนี่คือแค่คันแรกนะครับที่น่าสนใจขนาดนี้
ครับ คันแรกนะฮะใช่ครับ
แต่ว่าแอบพูดถึงด้านในอีกสักหน่อยด้านในมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ครับได้เลย ด้านในเนี่ยก็คือเมื่อข้างนอกเขาเป็น เอ เอ็ม จี แล้วข้างในก็จะเป็น
อ่า
เอ เอ็ม จี Interior Package เช่นเดียวกันนะ
โห
เป็นเบาะสปอร์ต แล้วก็พวงมาลัย Generation ที่ ห้า แบบ สาม ก้านตัดล่างแบบสปอร์ตด้วยครับ
อือหือ เอาวะ เดี๋ยวไว้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะพาทุกคนครับ มารีวิวละเอียดอีกทีนึงนะครับ
ได้เลยครับ ครับ
นี่คือคันแรกที่อยากเชิญชวนทุกคนมาชมที่บูธ Mercedes-Benz
ครับ ครับ ครับพี่เอ๋
เราไปดูคันที่ไฮไลท์คันที่สองที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันกันดีกว่าครับ
ฮะ ผมมีของซ่อนเอาไว้อย่างหนึ่งด้วยแล้วก็บอกว่านี่คือครั้งแรก
อะไรอ่ะ อะ
ในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ด้วยเหมือนกัน
จริงเหรอเป็นครั้งแรก
ครับผม ใช่ครับ
และซ่อนไว้ด้วย
ใช่ครับ โดยปกติเนี่ย
คนอื่นเขาไม่รู้เลยใช่ไหม
คนอื่นจะไม่รู้ เราแอบซ่อนเอาไว้
อ่าฮะ
แล้วเป็นครั้งแรกของรถยนต์ที่เรียกว่าเป็น full size เอส ยู วี และเป็นตัว
อ่า
facelift ด้วย
โอเค
พี่เอ๋น่าจะคุ้นเคยกับตัวระบบช่วยเหลือความปลอดภัยของ S-Class แล้วก็อี
ถูกต้อง
คิว เอส ที่ว่า Detect นะครับ
ใช่
สุขภาพของผู้ขับขี่ไม่ว่าจะง่วงเพลียหรือเมาของคนขับต่างๆอะนะครับ
อ่าอ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีแล้วในรถยนต์ The New จี แอล อี Facelift ครับ
และวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆครับ มาชมกัน
ใช่ครับคันนี้เลย
นี่เป็นอีกหนึ่งคันครับ ที่อยากจะให้เพื่อนๆ
ครับ
ถ้าใครมาบูธนี้นะต้องแวะมาชมคันนี้ให้ได้
ครับ
และมาคุยกับเขามาหารายละเอียดกับเขา
ใช่ครับ ครับ ครับ
เอาจริงๆนะ บูธเราเนี่ย ตอนนี้รถจอดกันเกลื่อนเลย จนไม่รู้เลยตัวคันไหนแม่งไฮไลท์ไม่ไฮไลท์เลยนะ
เราผสมผสานคอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็น The Future for All ดังนั้นเนี่ยนอกจากเรานำแสดงรถยนต์แล้วนะครับ
อ่าฮะ อ่า
เพื่อสำหรับคนที่สนใจซื้อ
ครับผม
นะครับ เราก็ยังจะเป็นแหล่งที่เรียนรู้มากกว่า เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสัมผัสถึงเทคโนโลยีในอนาคตของ Mercedes-Benz ด้วย
งั้นพี่เอ๋ต้องถามแบบนี้ต่อ พอเขาบอกว่าเป็น facelift มันมีจุดไหนที่เปลี่ยนแปลงโคมไฟคู่หน้ากระจัง
แอบบอกพี่อย่างหนึ่งว่าไอ้เจ้ากันชนชุดนี้นะฮะ
ว่า นี่
เราได้รับมาจากแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของมอเตอร์สปอร์ตเลยคือกันชนเนี่ยมันมีชื่อว่าวี
เอ เอ็มจี เหรอ
แปด Style ใช่ครับ
เหรอ
พี่เอกสังเกตเนี่ยเนี่ยฮะตัวนี้
เออนี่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 
ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในพวก จี ที โฟร์ Door แล้วก็เอส
อ่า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 
แอล ที่เป็นเครื่อง หกสิบสามเพราะ เอสแอล
อ่าฮะ
สี่สิบสาม จะไม่ได้กันชนนี้
เฮ้ยนี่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 
อ่าเนี่ยตรงนี้นี่คือ iconic เลย
เฮ้ยมันเลยดูดุดุดุขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็ Mercedes Star Pattern ที่ grille ด้าน
นี่ Star Pattern มา
หน้า นะครับกล้อง สามหกศูนย์ ซึ่งตัวนี้มี transparent bonnet คือสามารถแสดงภาพเนี่ยจำลองที่ใต้ฝากระโปรงเนี่ยได้ถึง
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อเอาไว้
อ่า
ดูเวลาเช็คเวลาขับแบบออฟโรด
อ่าครับ ออฟโรด
แล้วก็เรดาร์อย่างที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้
อืม
ถ้าเขาตรวจจับเจอว่าเราเนี่ยง่วงเพลียเมาหรือเสียชีวิตขณะขับขี่นะครับ ใช่ครับ
<laughs> เสียชีวิตด้วยนะ
ด้วยครับ ตัวรถจะเข้ามาขับให้เองอัตโนมัติ
อ่ะ
แล้วก็ชิดข้างทางให้เองอัตโนมัติคือเขาเป็น
โดยการชิดเข้าทางอย่างนั้นใช่ไหม
semi autonomous drive ที่สูงที่สุดในตลาดประเทศไทยนะตอนนี้
พี่เอ๋เอาไปรีวิวแล้วพี่เอ๋แกล้งตายปุ๊บเขาจะขับให้เราอย่างนี้ได้ไหม
ฮะ ใช่ครับ ถูกต้อง แล้วก็โทรเรียกรถ ambulance ให้ด้วยอุ้ยเรามีเอ่อ
ไม่กล้า เออว่ะ
test หลาย ๆ รุ่นแล้วลองดูอย่าง
เออ
S-Class หรืออี
อ่าอ่าอ่า
คิว เอสเนี่ย เราทำ test ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
กายลองทำ test ตัวเองยัง
ได้แล้วครับ ลองมาหมดแล้วจริงๆจริงๆทำงานได้จริง
<laughs> ลองแล้วจริงเหรอ
ใช่ครับ
เออนะครับ
เพราะว่า Mercedes-Benz เป็นแบรนด์เดียวในโลกนะครับในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ณตอนนี้ที่ผ่านมาตรฐาน
อืม อืม
ยู เอ็น อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่แบบ
โอ้โห โอ้โห
เอ่อ Autonomous Drive ครับพี่เอ
โอ้โหอ่ะ
ครับ
เรารู้แล้วเนี่ย facelift
ฮะ
และรุ่นของเขาเป็น จี แอล อี สามร้อย ดี
ใช่ครับ
ดีเซล
ครับ
อีกแล้ว
เพิ่มแรงม้าให้กระฉับกระเฉงจากเดิม สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าเป็น สองร้อยหกสิบเก้า แรงม้า
อ่ะแต่คันนี้มี สี่สิบแปด โวลต์ไหม
มีฮะมีเหมือนกันมีเพราะเพราะด้วยความที่เขามีตัว
คันนี้ก็มีสี่สิบแปดโวลต์มาแล้ว
Mild Hybrid เนี่ยแหละฮะทำให้เขาได้พละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปด้วยใช่ครับ
อ่าฮะ อ๋อที่เพิ่มขึ้นนะครับนี่ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่พลาดไม่ได้ต้องมาและเราจะเห็นนะครับว่ามีผู้ใหญ่หลายๆท่านแวะเวียนเข้ามานั่งมาลองให้ความสนใจนะครับโอเคแต่ภายในอ่ะภายในมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
ใช่ครับ ให้ความสนใจด้วย ใช่ครับ เยอะมากเรียกได้ว่ายกเรียกว่าเอ่อเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดดีที่สุดของ Mercedes-Benz เข้ามาใส่นั่นก็คือ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น
หน้าจอตรงกลาง
ใช่ครับระบบปฏิบัติการนี่คือเรียกได้ว่าเหมือนอย่างกับ อี คิว เอส เหมือนอย่างกับ S-Class เลย
โอ้โหนะครับ
เอามาใส่ในรถยนต์ที่เรียกว่าเป็น full size เอส ยู วี คันนี้
นี่
นะครับ
อ่าฮะอ่ะไม่หมดครับยังมีอีกสองรุ่นเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ได้เลยครับเชิญด้านนี้ครับพี่เอ๋
อ่ะ และอีกหนึ่งคันที่ต้อง
ครับ
present เพื่อนๆให้มาชมอันนี้จับต้องได้ง่าย
ครับ
นี่ครับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นะ
อวกาศ
อวกาศด้วย
ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเรียกว่าดีไซน์แล้วก็ทำเครื่องยนต์ทำตัวรถออกมาเนี่ยตามคำเรียกร้องของผู้บริโภคเลยอย่างแรกตอนเราที่เปิด Plug-in Hybrid เนี่ยหลายๆคนถามถึงดีเซลล่ะ
อ่า ดีเซลใช่
อยากได้ดีเซลล่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นรถออฟโรดใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วขับเคลื่อนสี่ล้อล่ะเพราะตัวเดิมเนี่ยไม่มี
อ่า
ตัวนี้กลับมาให้หมดเลยก็คือเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยถูกต้องและนี่คือครั้งแรกของชุดแต่งแบบอวกาศกับรถยนต์
นี่ ก็เป็นโฟร์เมติก
เอส ยู วี แบบนี้ด้วย
นี่นะครับ
ครับมี character ที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนและที่สำคัญครับ เราเคยนำเสนอไปแล้วกับตัวท็อปว่ามี Off-road Engineering Package ไม่ว่าจะเป็นกล้อง
อ่า
สามหกศูนย์ มองใต้ฝากระโปรง แล้วก็ช่วงล่างยกขึ้น ยี่สิบ มิล แล้วก็ปกป้องเอ่อตัวเขาเรียกว่า Under Body เนี่ยด้วยวัสดุที่เป็นโลหะนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็หน้าจอแบบ Off-road คันนี้มีหมดเลยแบบไม่ตัดอะไรเลย
ก็เหมือนในตัวรุ่นพี่เขาเมื่อกี้นี้ที่เราดูคือ
ใช่ครับ
จี แอล อี
ใช่ครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
นะครับและกำลังของเครื่องยนต์คันนี้จะเหมือนกับในตัว ซี สองสองศูนย์ ดี ไหม
ก็เท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน
อ่า ชุดเดียวกันนะครับเพื่อนๆดูแล้วนะครับก็คราวนี้แล้วแต่เลือกครับอยากจะซีดานหรืออยากจะ
ครับ
เอส ยู วี นะครับ
ครับ
แต่ดูแล้วน่ายืมมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในมีอะไรเป็นไฮไลท์บางอย่างด้วยครับ
อ่ะมาดูกันครับ
อย่างแรกเลยคือสีเบาะตัวท็อปเราใช้เป็นเบาะดำแดงนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะสีน้ำตาลเพื่อสื่ออารมณ์ถึงความแบบเรียบหรูนะครับ
นี่ อ๋อ
และที่สำคัญครับรายละเอียดการเดินด้ายต่างๆเนี่ยสีเดียวกันกับเบาะตลอดทั้งคันครับพี่เอ
ว้าวพี่เอ๋ขออนุญาตนะ
เรียนเชิญเลยครับ
อ่าอ่ามามามาขออนุญาตให้ทุกคนได้ดูเฮ้ยแต่สีอ่ะดีนะพี่เอ๋ชอบดีกว่าสีแดงอีกอ่ะ
ครับ
ชอบแบบเนี้ย
<laughs> ใช่ครับ
ดูหรูหราดูไฮโซและหน้าจอ
ครับ ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเลือกใส่ได้แล้วครับ
นะครับ
เป็น เอ็มบี
เนี่ย
ยู เอ็กซ์ เซเว่น พร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือแบบ Fingerprint Sensor
นี่นะครับ โหยว้าวมากครับเพื่อนๆแนะนำอยากให้ดูเพราะว่าหลายๆคนถามหาดีเซลคราวนี้ทั้งสามรุ่นที่เราให้ดูมาเนี่ยดีเซลล้วนหมดเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วเบนซินล่ะครับน้องกาย
เบนซินตอนนี้เราก็จะเป็นในกลุ่มของรถ Plug-in Hybrid แล้วครับ
อ่าก็เป็นปลั๊กอิน
แล้วก็จะมีในกลุ่มที่เป็น Mercedes เอ เอ็ม จี ตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่ใน line up นะครับแต่มีอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ
อ่าฮะ
เมื่อเราพูดถึงไอ้เจ้ามอเตอร์ไฟฟ้ามาเยอะแล้ว
อะไรครับ ครับผม
นะครับ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเห็นรถยนต์นะครับ ในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ Mercedes-Benz ได้ครบทุกรุ่นเลย
อืม
เริ่มต้นตั้งแต่น้องเล็กอย่าง อี คิว บี
อี คิว บี
ที่ฮอตมากๆเลย เปิดจองแป๊บเดียวหมด
ทุก ทุกทีอ่ะพี่เอ๋เห็นว่าในบูธของ Mercedes-Benz จะแยกโซนเป็นไฟฟ้า
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็โซนอ่ารถแต่ละรุ่นแต่แล้วแต่ละไทป์แต่แบรนด์
แยกตามแบรนด์อ่าเอเอ็มจี บ้าง รถใหญ่บ้างอ่ะครับ
อ่าแต่ครั้งนี้มันไม่ได้แยกนะ
ไม่ได้แยก
เออเพราะข้างเรานะครับถ้ากล้องดูตรงนี้นะครับจะเห็นเลยว่าไอ้เจ้าตัว
ครับ ใช่ฮะ
ตระกูล อี คิว ดีกว่า
ใช่ครับ
ก็มาจอดอยู่ตรงนี้เหมือนกันและนี่คือคันที่กายบอกอ่า
ครับผม และนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เมื่อช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาพี่พี่เอกก็จะเห็นว่าเราเปิดตัวทั้งตัวท็อปและเอ
โอ้โห
เอ็ม จี Dynamic เอ เอ็ม จี Line
มากันเต็มเลยหมดเลย
แต่นี่คือครั้งแรกที่เขาออกมายนโฉมให้ทุกคนได้เห็นกับ อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี Electric Art
ถามว่าชื่อยาวกายจำได้ไงวะ ต้องบอกว่าชื่อเขานะค่ายนี้ยาวมากเหมือนกันเลยเออ
ยาวมากนะครับและนี่คือครั้งแรกกับรถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่าง Electric Art ด้วย
อ่าฮะ อ่า โอเค
และราคาครับพี่เอ๋
เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
เฮ้ย ถามจริง
ใช่ครับใช่ครับ
ห้าไม่ถึงห้าล้านคุณได้รถไซส์
ไม่ถึงห้าล้าน ไซส์นี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นช่วงโปรพิเศษช่วงนี้ด้วยไหม
ไม่ครับ อันนี้คือราคาที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นราคาหน้า sticker price เลย
อ่าฮะ
ครับ
ก็คือใครที่สนใจได้ราคานี้แต่มาในงานนี้ในงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
Motor Expo ที่บูธ Mercedes-Benz คุณจะได้เห็นตัวจริง
ครับ ครับ
คุณจะได้ขึ้นไปลอง
ใช่ครับ
และเทียบได้หลากหลายรุ่นนะครับอันนี้งั้นเราขออนุญาตเข้าไปดูภายในกันดีกว่านะ
ถูกต้องครับ ได้เลยครับ
ไปอลังการคือหลังจากที่เราไปอยู่ใน อี คิว เอส มาเนี่ย
ครับ
เฮ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่เพจก็ได้เข้ามานั่งในตัว อี คิว อี
ครับผม
เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ
ฮะ
คือมันจะมีความใกล้เคียงกันนะครับ แต่หน้าจอไม่เหมือนกันแล้วสิ อันนั้นจะจอยาว
อ่าใช่ใช่ครับ
อันนี้จะมีตรงกลาง เอ็มบี
ใช่ครับ
ยู เอ็กซ์ เจ็ดใช่ไหม
เหมือนกันใช่ครับ
เหมือนกัน
ตรงนี้เนี่ยเราออกแบบมาเนี่ยเราก็พยายามดูถึงการใช้งานจริงของลูกค้าด้วยอย่างรุ่นพี่เขาทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะมีหน้าจอ ห้าสิบหก นิ้วแบบเอ็ม
อืมอืมอืม
บี ยู เอ็กซ์ Hyper Screen ซึ่งเอาไว้สำหรับให้ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยใช้คอนเทนต์ต่างๆครับแต่คันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้หยิบยกเรียกว่าสเปค
อ่าฮะ
low อะไรมาให้ไม่ได้ขนาดนั้นเลยเพราะหน้าจอตัวเนี้ยคือหน้าจอที่เหมือนกับอย่างรถ Maybach แล้วก็เหมือนอย่างรถ
อืม
S-Class เลยคือไซส์
อือฮึ
สิบสองจุดแปด นิ้ว เพราะฉะนั้นว่าเมื่อกี้ที่เราไปดู C-Class กับรถต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยจอเล็กกว่านี้
อา
นี่คือเรียกได้ว่ายกจากรถ flagship มาใส่เลยพร้อมกับตัว
อืม
เอ ไอ Learning Machine แล้วก็เครื่องฟอกอากาศต่างๆ คือมีครบถ้วนเลย
มีให้หมดแล้ว
นะฮะ แล้วก็การตกแต่งตัวนี้ฮะ เห็นไหม Stitching นี่สี copper นะครับ ตามคอนเซปต์ของ
โอ้โฮ
Electric Art Interior Design
โอ้โฮ
รวมถึงตัวนี้เป็นของใหม่ฮะ เป็น Mercedes-Benz นะครับ Star Pattern Backlit ก็คือหมายความว่าโลโก้ Benz เล็กๆ ตรงนี้จะเปลี่ยนสีไปตาม Ambient Light ด้วย
ว้าว
ใช่ครับ
ว้าว
เพื่อสื่อถึงความเป็น Electric Art ตามคอนเซปต์ของเขา
ไหนมาดู
ถ้วนหมดเลยนะครับ
อื
Pre-entry Climate Control มีอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มในแบบที่ไม่กักเลย
ม อืม ๆ ๆเฮ้ย
ฮะ
ราคาไม่ถึง ห้าล้าน ได้แบบนี้ เฮ้ย ถือว่าเป็นราคาเร้าใจมากนะ
มอเตอร์แบตการชาร์จ สาม รุ่นเท่ากันหมด สอง มอเตอร์คู่แรงม้า สองเก้าสอง นะครับ แบตเตอรี่ แปดสิบเก้า กิโลวัตต์อาว ดี ซี ชาร์จ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนหมด
โอ้โฮ โอ้โฮ
ทั้ง สาม รุ่น และตัวนี้ก็ได้รับอานิสงส์นั้นไปด้วย
แล้ว แล้วคราวนี้ range ระยะทางวิ่งได้ไกลถึง
ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จ
โอ้โฮ
หนึ่ง ครั้งครับคุณผู้ชม
เหลือแหล่ เหลือแหล่ ใช้งานได้แบบสบาย ๆ นะครับ เพื่อน ๆ ที่จะถามหาว่าแบบ เฮ้ย รถ คิว เอส
ใช่ครับ
นะครับ โอ้โฮ วิ่งได้ยาวอะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องแวะเติมชาร์จบ่อย ๆ เลย หกร้อยโล
ครับผม
อันนั้น อันนั้นได้เยอะนะ อันนั้นได้ไกล
ครับ
อันนี้ก็ประมาณ ห้าร้อย
ใช่ครับ
นะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็เดินทางจากจังหวัดหนึ่งสู่จังหวัดหนึ่งได้อย่างสบาย
ครับผม
โอ้โฮ นี่ครับก็จะเห็น
เป็นไงฮะดีไซน์
มาก ๆ น้องกายชอบมาก แต่ว่าไอ้เรื่องหลังคานี่ อันนี้ยังไม่มีมาใช่ไหม?
อันนี้ก็จะไม่มีตัว Pano Roof นะครับแล้วก็จะระบบเครื่องเสียงเป็นไม่ไม่ได้มีตัว
อะฮะ
Burmester มาให้
อืม ๆ
นะแต่เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับเดินทางแล้วก็สำหรับไปเริ่มต้นแล้วครับ
ในรุ่นเริ่มต้นแล้ว
แล้วก็ถือว่าในเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็ยังให้มาอยู่
ครับผมครบถ้วน
ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น Blind Spot นะครับ Lane Keeping Assist ต่างๆ Active Brake Assist ต่างๆ มีให้ครบถ้วนเลยครับ
โอเค ก็เห็นแล้วนะครับว่ามาครบทุกรุ่นนะครับ สี่ รุ่นที่เราพาไปนะครับ ก็เชิญชวนให้เพื่อนๆ แวะมาชมที่บูธ Mercedes-Benz นะครับในงาน
และผมมีของพิเศษซ่อนอยู่ด้วยครับ
อะไรอีกอะ
ก็คือวันนี้เนี่ยนอกจากที่ทุกคนจะมีโอกาสสัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ
ครับ อา
และก็แคมเปญฮะสำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาในงานนี้นะครับ
เออไหนว่าไง?
แน่นอนครับ กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราแถม wall box ไปให้ด้วย แล้วก็ พี่เอน่าจะเคยเห็นว่าข่าวปีนี้รถยนต์ซุปเปอร์คาร์หรือรถสปอร์ตหลายหลายรุ่นเริ่มปิดรายการผลิตบ้างแล้ว
อืม อ่าฮะ
เราก็มีอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้ายังคงมีโอกาสซื้อนะ แต่แทบจะหมดแล้วก็คือเจ้า
อืม
ซี แอล เอส รถสปอร์ตคูเป้สี่ประตูของเรา
อา
นะครับตัวนี้ก็แคมเปญเยอะมากแล้วก็จะไม่มีโอกาสซื้อแล้วเพราะว่าเรายุติการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาเจ้า E-Class เนี่ยนะฮะเมืองนอกเปิดตัวรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับแน่นอนฮะนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้เป็นเจ้าของ E-Class ในราคาที่ถูกในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับโซลดเนี่ยแอบกระซิบนะครับ
อา
แอบกระซิบคุณผู้ชมได้ประมาณ หกแสน
ว้าว
หกแสนบาท
ไม่มีใครได้ยินเลยครับ
ไม่มีใครได้ยินเลยนะครับเชิญชมในงานแล้วก็
ไม่มีใครได้ยิน
จี แอล เอ น้องเล็กของเรานะครับก็
อะฮะ
ส่วนลดนี่เรียกได้ว่า transaction price ราคาเน็ตจริงๆเนี่ยนะครับจากสองล้านสี่กว่าเนี่ยเหลือสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเอง
โอ้โฮ ไม่พลาดไม่ได้แล้ว
ครับ
แต่ต้องบอกแบบนี้เพื่อนๆ สามารถที่จะไปช็อปตามโชว์รูม Mercedes-Benz ทั่วประเทศได้เช่นกัน
ถูกต้องครับเพราะว่า ทั่วประเทศนี้เราให้แคมเปญเหมือนกัน
โปรเดียวกัน
โปรเดียวกันนะถ้าไม่สะดวกเข้ามา
แต่อยู่ แต่อยู่ที่ว่าเขาอะมีรถแต่ละรุ่นนั้นอยู่ในสต็อกหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับต้องรีบหน่อยแล้วนะครับ
อ่านะครับ
รีบหารีบจองกันเลยนะครับตอนนี้
โอเค ก็ขอบคุณน้องกายนะครับ ที่แวะมาพูดคุยแล้วก็พาเพื่อนๆมาครบ
ครับ ขอบคุณครับ
มา มาชมกับรายละเอียดแบบครบๆแบบนี้ต้องบอกพี่เอกคนเดียวอะตอบได้หรือบอกไม่ได้หมดเท่านี้ครับ
ครับ
เป็นไงกันบ้างครับ พาไปชมแค่ สี่ รุ่นนี้นะครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ใครมาบูธนี่ต้องแวะมาชมเลยนะครับ และคันนี้นะครับที่เป็นในตระกูล อี คิว อี ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าใครสนใจในรถไฟฟ้าก็แวะมาลองชมลองนั่งนะครับ แล้วก็ลองพูดคุยรายละเอียดกันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญครับ น้องกายด้วยนะครับ ที่มาบอกเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้มีความรู้มากขึ้นนั่นเองครับ ใครที่มาชมถึงตรงนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และพวกเราทีมงานเล่าเรื่องรถด้วยนะครับ คลิปหน้าพี่เอ๋จะพาเพื่อนๆไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับรถอะไร ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ